ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ เปลี่ยนหัวเครื่องชั่งนะครับจาก เครื่องชั่งตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นรุ่นนี้นะครับ พิกัดน้ำหนักที่100กิโลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ เปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่นะครับข้างใต้มันก็จะมีตัว load cell นะครับ load cell ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เท่าที่เช็คนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับให้เราถอดตัวหัวตัวนี้ออกนะครับ โอเคนะผมก็จะถอดหัว ตัวเก่าออกนะครับซึ่งหัวนี้จะมีปัญหานะครับ จะไม่ใช้แล้วนะครับจะเอาหัว รุ่นนี้ใส่แทนนะครับผม โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผม ผมก็จะใส่ตัว ล็อกหัวมันเข้าไปนะครับ โอเคนะครับอุปกรณ์ในการ ที่ต้องใช้นะครับก็จะมีพวก ตัวไขควงนะครับท่อหดแล้วก็คีมตัดนะครับ แล้วก็หัวแหลงนะครับแล้วก็ตัวตะกั่วบัดกรีนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา นะครับ ตัดสายเส้นนี้ทิ้งไปเลยนะครับผมสายที่ ตัวเก่าของมันนะครับแล้วก็ให้ เข้าหัวใหม่นะครับผมก็จะตัดเลยนะครับ ข้างในมันก็จะมีนะครับสายสัญญาณนะครับแดง ดำขาวเขียวนะครับอันนี้ตัด เข้าใหม่เลยนะครับ ครับเพราะว่าการเข้าหัวมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ถอดสายนะครับ โอเคปลอกสายประมาณนี้นะครับ ไล่ตะกั่วเข้าไปนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ใส่ตัว connector นะครับเข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยท่อหดนะครับ โอเคนะครับได้ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็บัดกรีเข้า ตรง connector pin ตรงนี้นะครับ อันนี้ pin ที่1จะเป็นสีแดงนะครับ พินที่2จะเป็นสีขาวนะครับ ที่3จะเป็นสีเขียวนะครับผม ส่วนพินที่4จะเป็นตัวสีดำนะครับถ้าเป็นหัวรุ่นนี้นะครับ ส่วนพินที่5จะเป็นสายจิวนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับการบัดกรีเข้าหัวนะครับ นี่นะครับขาพินก็จะมีบอกอยู่นะครับ1 2 3 4 5นะครับ1เป็นสีแดงนะครับ2เป็นสีขาวนะครับ3เป็น สีเขียวนะครับ4เป็นสีดำนะครับ5เป็นขาจิวนะครับโอเคครับ ก็รูดท่อหดใส่ฮะสวมไปนะครับ ไฟแช็กลนสักหน่อยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการเข้าหัวที่ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ไปต่อข้อกับหัวตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับนำหัว ตัวใหม่นะครับที่เราจะ เปลี่ยนเข้าไปนะครับมาต่อเข้ากับตัว ประกอบเข้ากับตัวเสานะครับ โอเคนะครับเอาหัวตัวใหม่ประกอบเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ นี่ครับมันก็จะเข้าหมุนเข้าล็อกตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ โอเคมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมลองเปิดเครื่องดูครับ นี่ครับผมลองเหยียบดูครับโอเคครับ น้ำหนักขึ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้ตัวนี้มันยังไม่ได้ตั้งครับต้องตั้งค่าก่อนนะครับ นี่มันยังเป็นพิกัด30โลอยู่นะครับ อันนี้พิกัดของเครื่องเป็น100กิโลนะครับตั้งยังไงนะครับมาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเปิดเครื่องนะครับกดปุ่มโหมด2ทีนะครับแค่2ทีนะครับ มันจะขึ้น30มานะครับ อันนี้นะครับ30นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มบวกนะครับไปที่100นะครับโอเคนะครับ นี้คือค่า100นะครับ ค่าพิกัดของตัวน้ำหนักของเครื่องชั่งนะครับ โอเคจากนั้นให้เราปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับนั้นก็จะเป็นขั้นตอน calibrate นะครับ calibrate ก็ให้เรานะครับเหมือนเดิมนะครับกด เปิดเครื่องมานะครับ ปุ่มโหมด 3T นะครับ โอเคนะครับจะขึ้นคำว่า cal นะครับ กับคลิปที่50นะครับ ผมมีลูกตุ้มอยู่30กิโลนะครับผมจะบวกไปที่ ผมจะ cal ที่40กิโลนะครับผม อันนี้นะครับลูกตุ้มน้ำหนักนะครับ จากนั้นให้เราวางลูกตุ้มนะครับที่เครื่องเรียกนะครับคือ40โลนะครับ วางไปนะครับ30 40นะครับเมื่อได้40โลแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกด confirm แล้วนะครับตัวเลข มันก็จะหยุดนิ่งอย่างนี้นะครับแสดงว่า calibrate เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราปิดเครื่องนะครับ ก็ยก ลูกตุ้มลงก่อนนะครับ โอเค นี้ก็เปิดขึ้นมาชั่งใหม่นะครับเปิดเครื่องแล้วนะครับ C100 นะครับ จะวางที่2กิโลนะครับ โอเคนะครับมันก็ขึ้นมา2กิโลนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ2กิโล อันนี้12กิโลนะครับ โอเคนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเครื่องชั่งก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแก่ผู้เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับ เปลี่ยนเครื่องชั่งนะครับ หัว ชำรุดนะครับให้มาใส่กับหัวรุ่น TCS ตัวนี้นะครับมาแทนนะครับมันก็สามารถ ชั่งน้ำหนักได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับหวังว่า วิดีโอนี้จะให้ความรู้นะครับแก่ผู้เข้ามารับชมนะครับ ผมก็จะขอจบนะครับการ นำเสนอนะครับวิธีการ เปลี่ยนหัวเครื่องชั่งนะครับ จากรุ่นเก่ามาเป็น รุ่นใหม่นะครับ ผมก็จะขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับผม